ลูกหินนะคะ รีดิ่งเรไรร้องระงม โชว์ประแสงจันทราว่าเพลานอนราตรีนี้มีเพียงเราสองผ่านความทุกข์ทนตรากตรำทำงานนอนเถอะลูกรักพักผ่อนให้สบายนี่คือเสียงของพ่อที่ร้องให้ลูกนะคะจงเก็บเรี่ยวแรงไว้สู้ต่อไปยุงเหลือบลิ้นไรไต่ตอมให้ทนเอาหน่อยจงอย่าน้อยใจว่าเรายากจนเอาความทุกข์นี้เป็นบทเรียนกว่าลูกจะโตหนทางยังไกลไม่ต้องเสียใจถึงใครนินทามารดาเจ้าไปดีมีความสุขสบายมีเพียงพ่อเจ้าคนเดียวมีพ่อเพียงคนเดียวอย่าไปนึกเสียใจมีลูกเพียงคนเดียวพ่อจะไม่มีแม่ใหม่เรียนเข้าไปลูกถึงลูกจะเรียนโรงเรียนวัดพ่อไม่มีเงินยัดลูกไปโรงเรียนดีๆลุยเข้าไปลูกเรียนเข้าไปให้มันได้เสีย ไม่ต้องมีแป๊ะเจี๊ยะไม่ต้องเสียใจหรอก รู้ไหม มันเหมือนพ่อพาลูกใส่โรงเรียนวัดแล้วก็ไปลูกไป ในขณะที่อีกคนหนึ่งใส่กางเกงสีน้ำเงินเดิน จ่ายแป๊ะเจี๊ยะทีละเป็นแสนไม่มีเราไม่มีลูกไปแต่หนูเรียนเข้าไปนะคะเนี่ยที่เหลือก็เนื้อนี้ละเรียนเข้าไปเถอะลูกลูกจะเรียนโรงเรียนวัด นะคะ สัญญาหน้าฝน ของใคร อ๋อคนเดิมนะคะ ฟ้าในเดือนฝนฉ่ำคงนึกขำต่อคำสัญญาฝนลงเทร่วงมาสายลมพัดพายิ่งรนร้อนใจไหนว่าไปแล้วกลับหน้าฝนใครเป็นคนสัญญาเอาไว้ทิ้งให้รอทุกทนเท่าไหร่คนอย่างเงี้ยก็มี มองเห็นควายตัวผู้ตัวเมียคลอเคลียแล้วให้อิจฉาเป็นควายมันไม่มีปัญญาปัญหาเลยไม่มีก็ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมาหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจลือไปทั้งตำบลถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าคงจะจ้างเครื่องบินหว่านฝนลงมาต่อสัญญาฝนเทียมเข้าใจใช่ไหมคือเธอสัญญาว่าจะกลับหน้าฝนน่ะนี่ฝนไม่รู้กี่ฝนแล้วไม่มาถ้าเกิดสมมุติว่าฉันมีเงินฉันจะไปจ้างเครื่องบินมาทำเป็นฝนเทียมเลยจะได้ต่อสัญญาหน้าฝนเพื่อให้เธอได้กลับมาสักทีนะคะถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอฝนหมดฟ้าเนี่ยอันเนี้ยตรงไปตามเนื้อเลยลองนึกถึง ลูกทุ่งหนุ่มคนหนึ่งที่ ผู้หญิงของเขาจากไปแล้วสัญญาว่าพี่เดี๋ยวหน้าฝนจะกลับมานะนั้นรอไม่รู้กี่ฝนแล้วจนหมดหน้าฝนแล้วเธอก็ยังไม่มาสักทีนะคะนางงามตู้กระจก